ครับลูกนาม น้องจะทำเมนูอะไรครับวันนี้ เมนูไข่เหรอครับ ไหนตั้งกระทะหรือยัง ตั้ง ไหนเตา ก่อไฟ อ่า แล้วก็ใส่อะไรครับ ใส่ไข่ เอ้าลนลนลน แล้วทำยังไงอีกครับ ทอด โอเค ทอด ทอดเอ้ยหล่นแล้ว หล่นแล้ว ยังไงอีก ยังไงต่อครับ สุกหรือยังครับ สุกแล้ว สุกแล้วทำยังไง ชิม อ้าม อ๋อโรโอ้โห โอเคครับ จบ เสร็จแล้วใช่ไหมเมนูนี้ อร่อยมาก บ๊ายบายแล้วครับ บ๊ายบาย